สวัสดีครับที่ดินแสนสุขอิ่มสุขวาตี้ครับวันนี้เบนซ์จะพามาชมที่สวยทำเลดีราคาถูกครับอยู่ฝั่งตรงข้ามครับกับทางเข้าสนามกอล์ฟนารายณ์ฮิลล์ที่สวยทำเลดีราคาเนี่ยถือว่าถูกมากๆเลยนะครับบนเนื้อที่ ยี่สิบเก้า ไร่หนึ่งงาน เก้าสิบห้า ตารางวาครับอยู่ในตำบลวังเพลิงอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรียกแปลงเพียง ห้าล้านห้าแสน บาทเท่านั้นครับฟังไม่ผิดครับ ยี่สิบเก้า ไร่เกือบเกือบจะสองงานครับยกแปลงเพียง ห้าล้านห้าแสน บาทเท่านั้นครับเฉลี่ยไร่ละ หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพัน บาท ทำเลดีมากๆครับลงจากถนนหลักนะครับลาดยางนะครับเส้นดีลังวังเพลิงเนี่ยลงมาประมาณ หกสิบ เมตรเท่านั้นความสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ หนึ่งร้อยห้า เมตรจนถึง หนึ่งร้อยสิบ เมตรครับต้องบอกเลยนะครับว่าที่ดินแปลงนี้เนี่ยติดทางสาธารณประโยชน์กว่า สองร้อยสี่สิบ เมตรเหมาะสำหรับปลูกบ้านพักตากอากาศวิวภูเขาครับหรืออยากจะซื้อเก็บทำกำไรในอนาคตเนี่ยก็ได้เช่นเดียวกันที่สวยทำเลดีราคานี่ถือว่าถูกมากครับจากภายในแปลงเนี่ยจะได้เห็นวิวภูเขาสวยๆตลอดแนวเลยนะครับแปลงที่ดินเป็นเอกสารสิทธิ์ นสสี่ จโฉนดครุฑแดงครับ ยี่สิบเก้า ไร่หนึ่งงาน เก้าสิบห้า ตารางวาเกือบเกือบจะสองงานพอดีครับ ลักษณะแปลงที่เราจะเป็นเนิน slope ด้วยนะครับต้องบอกเลยว่าได้วิวภูเขาที่สวยไม่ต้องถมราคาไม่แพงอยู่เยื้องกับฝั่งทางเข้าครับของสนามกอล์ฟนารายณ์ฮิลล์ ห่างจากสี่แยกวังเพลิงถนนสุรนารายณ์เพียง แปดจุดห้า กิโลเมตรถนนสระบุรีลมศักดิ์หมายเลข ยี่สิบเอ็ด เพียง เก้า กิโลเมตรเท่านั้นตัวอำเภอโคกสำโรงโรงพยาบาลโคกสำโรงครับปั๊มน้ำมันโลตัสตลาดสดสถานที่ราชการต่างๆครับ สิบสี่ถึงยี่สิบ กิโลเมตรเท่านั้นจากสนามบินดอนเมือง หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรไปครับเดี๋ยวเบนซ์พาไปชมบรรยากาศภายในแปลงที่ดินของเรากันต่อเลยครับ
สวัสดีครับที่ดินแสนสุขอิ่มสุขพอตี้ครับเบนซ์ยังคงอยู่ในจังหวัดลพบุรีนะครับวันนี้จะพามาดูที่ดินอีกหนึ่งผืนครับบนเนื้อที่ ยี่สิบเก้า ไร่หนึ่งงานเก้าสิบห้า ตารางวาเกือบ สองงานด้วยกันนะฮะเกือบเกือบ ยี่สิบเก้า ไร่สองงานด้วยกัน หย่อนไปเพียงห้าตารางวานะ ราคาไร่ละประมาณแสนแปดปลายๆเท่านั้นเองครับ นี่ได้ที่ดินนะเป็นลักษณะที่เนิน slope ครับสูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยห้าเมตรจนถึงหนึ่งร้อยสิบเมตรแปลงที่เราอยู่ตรงข้ามกับทางเข้าสนามกอล์ฟนารายณ์ฮิลล์อ่านี่เข้าจากถนนหลักนะครับดีลังวังเพลิงนะฮะเข้ามาเพียงประมาณห้าสิบเมตรเท่านั้นจะได้ที่ดินวิวภูเขาสวยๆแบบนี้เลยนะฮะ อยู่ในตำบลวังเพลิงอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีนะ นี่เดี๋ยวแผ่นกล้องให้ชมนะครับด้านหน้าเนี่ยติดถนนทางสาธารณะด้วยนะไปเดี๋ยวมาชมกันครับ บริเวณโซนด้านหน้าแปลงที่ดินของเรานะครับติดทางสาธารณะนะครับ หน้ากว้างนะครับประมาณสองร้อยสิบเมตรนะไปจนสุดนู่นเลยฮะแนวต้นไม้เลยนะครับ นี่ฮะแนวต้นเล็กๆเลยนะฮะตรงนี้เลยนะนี่ ไปจนสุดนะฮะด้านหลังเลยนะฮะแปลงที่ดินเนี่ยถ้าคอยสังเกตดูนะฮะจะเป็นลักษณะที่เนินเขานะครับแล้วก็ slope ลงไปโซนบริเวณด้านล่าง นะครับ บริเวณโซนด้านหน้าเนี่ยจะสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณหนึ่งร้อยสิบเมตรเลยนะฮะประมาณหนึ่งร้อยแปดเมตรหนึ่งร้อยสิบเมตรนะบริเวณโซนนี้นะครับ ด้านหน้าแล้วก็เป็นที่ลาดลงไปนะฮะบริเวณโซนด้านหลัง นะครับด้านหลังเนี่ยสามารถขุดบ่อกักเก็บน้ำได้เลยนะครับใช้สำหรับทำการเกษตรนะฮะ เป็นลักษณะที่เนินนะครับประมาณนะฮะประมาณสามเนินด้วยกันนะหลักๆนะครับ แล้วก็ได้วิวภูเขานะครับ แบบนี้เลยนะฮะนี่ นี่วิวภูเขานะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะ ได้หน้ายาวนะครับสองร้อยสิบเมตรนะครับไปแนวนู้นเลยนะ มานะมาจนสุดฝั่งนี้เลยนะครับ ยี่สิบเก้าไร่หนึ่งงานเก้าสิบห้าตารางวานะครับราคายกแปลงเพียง ห้าล้านห้าแสน บาทเท่านั้นนะเฉลี่ยเนี่ยประมาณไร่ละแสนแปดหมื่นกว่าบาทเท่านั้นเองครับ แล้วก็แปลงที่ของเราเนี่ยลงจากถนนดีลังวังเพลิงนะครับ เข้ามาประมาณห้าสิบเมตรนะครับ อยู่ตรงข้ามกับทางเข้าสนามกอล์ฟนารายณ์ฮิลล์เลยนะครับที่ดินแปลงนี้ จากภาพโดรนเนี่ยก็จะเห็นนะฮะป้ายทางเข้านะครับสนามกอล์ฟนารายณ์ฮิลล์ นะ แล้วก็โซนด้านหลังเนี่ยก็จะได้วิวภูเขานะครับ ด้านหน้านะที่อีกมุมหนึ่งนะด้านหน้านี่ จะสลับกันนะครับ ระบบสาธารณูปโภคนะครับไม่ไกลนะครับ มีเพื่อนบ้านนะฮะโซนบริเวณถัดไปนะครับด้านข้างครับแล้วก็ถนนหลักเนี่ยมีไฟส่องสว่างตามทางนะครับ ระบบไฟฟ้าประปาไม่ไกลนะครับ บนเนื้อที่ ยี่สิบเก้า ไร่หนึ่งงาน เก้าสิบห้า ตารางวาหย่อนไปเพียง ห้า ตารางวาจะครบ สอง งานครับราคายกแปลงที่ ห้าล้านห้าแสน บาทแปลงที่ทำเลค่อนข้างดีครับลงจากถนนดีลังวังเพลิงเข้ามาประมาณ ห้าสิบ เมตรแล้วก็ที่สำคัญก็คืออยู่เยื้องกับทางเข้านะครับสนามกอล์ฟนารายณ์ฮิลล์อ่านะแปลงที่ของเราเนี่ยนะครับ ห่างจากถนนนะฮะโทษครับเข้าจากถนนสระบุรีหล่มสักนะครับหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะฮะเข้ามาประมาณเก้ากิโลเมตรแล้วก็เลยขึ้นไปจากบริเวณหน้าแปลงที่ของเรานะครับประมาณ แปดจุดห้า กิโลเมตรถึงแปดกิโลเมตรเนี่ยจะเป็นในส่วนของแยกสี่แยกวังเพลิงนะครับแล้วก็เลยขึ้นมาอีกก็จะเป็นในส่วนของ ตัวเมืองโคกสำโรงนั่นเองครับ ได้ที่ดินวิวภูเขาสวยๆแบบนี้เลยนะฮะ ก็ท่านใดนะครับสนใจสามารถติดต่อเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สาม ห้า สาม เจ็ด เจ็ด แปด แปด นะครับ ฝากที่ดินผืนใหญ่แปลงนี้ด้วยครับราคาเฉลี่ยไร่ละประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น กว่าบาทเท่านั้นเองครับ ยี่สิบเก้า ไร่หนึ่งงาน เก้าสิบห้า ตารางวาราคายกแปลงเพียง ห้าล้านห้าแสน บาท วันนี้เบลและทีมงานขอตัวลากันไปก่อนนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ